Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยมาเสกหมวกสวยด้วยกับงานเคลือบแก้วหมวกกันน็อคด้านนะครับกับอีกหนึ่งใบเงาก็เคลือบได้ด้านก็เคลือบได้ เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับว่าหมวกด้านทำอะไรบ้าง ก็เคลือบครับเคลือบแก้วไปบนหมวกด้านแล้วมันจะเงาไหมไม่เงาครับแต่มันจะดูฉ่ำขึ้น ด้วยเหตุผลเลยหนึ่งเลยก็คือลายด้านเนี่ยปกติมันจะไม่ค่อยเห็นลายคาร์บอนอยู่ด้านล่างหลังจากเคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ยลายคาร์บอนจะเด่นชัดขึ้นซึ่งใบนี้เป็นฟอสด้วยจะเห็นความไม่เรียบร้อยหรือความไม่เป็นระเบียบของคาร์บอนเนี่ยได้ชัดขึ้นมากๆอย่างที่คุณเห็นนะตอนนี้ใบนี้เป็น AGV Pista GP rr Futuro นะครับกับ limited อีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วค่อนข้างเยอะแล้วครับเพราะว่าใบนี้นะน่าจะมีน้อยแต่ที่จริงมาที่ร้านน่าจะสี่ห้าใบแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของหมวกทุกๆใบด้วยนะครับกับอีกหนึ่งใบ X-Lite X แปดศูนย์สาม ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับก่อนหน้านี้ใบนี้ใช้งานมาแล้วนะไม่ใช่เป็นหมวกใหม่นะครับแต่ว่าผมจะต้องทำการเตรียมผิวขัดหมวกก่อนก่อนที่จะเคลือบเข้าไป นะครับสำหรับทั้งสองใบนี้นะครับเคลือบในสเต็ป Mega Ceramic Pro ทั้งคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแบบไหนเราต้องเตรียมผิวทั้งหมดข้อดีของหมวกด้านคือผมไม่ต้องขัดแต่ข้อเสียคือกินน้ำยาเยอะก็เป็นผลดีกับทางลูกค้านะครับกินน้ำยาสองเท่าเลย ข้อเสียของหมวกเงาคือผมต้องขัดนะครับแต่กินน้ำยาน้อยกว่าหมวกด้านเท่าหนึ่งนะครับแต่งานออกมามีคุณค่าทั้งคู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูแลหมวกให้มากกว่าปกตินะครับอยากดูแลในเรื่องของหมวกทำความสะอาดง่ายนะครับก็เลือกการทำการเคลือบแก้วนะครับในหมวกด้านเห็นได้ชัดเลยนะครับในเรื่องของเวลาที่คุณไปวิ่งชนแมลงนะครับมันจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเพราะตอนนี้ถ้าเอาน้ำฉีดเข้าไปน้ำจะกลมบล็อกเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับข้อดีของการเคลือบหมวกกันน็อคด้านคืออะไรนะครับก็ใครอยากรู้คำตอบลองมาใช้งานดูนะครับวันนี้มิกกี้เสกหมวกสวยลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ